สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ อุทยานประวัติศรีเทพตั้งอยู่ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ตามผมเข้าไปดูเลยนะครับ ว่าอุทยานประวัติศรีเทพจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ อุทยานศรีเทพเป็นเมืองเก่าอายุราวๆ สองพัน ปี เมื่อต้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ หรือปลายยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็ตามผมเข้าไปดูเลยครับ ครับผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวชมความสวยงามอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพตั้งอยู่ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อุทยานศรีเทพเป็นเมืองโบราณตั้งแต่สมัยทวารวดีนะครับ อายุประมาณ สองพัน กว่าปี เราก็จะเข้าไปดูข้อมูลการท่องเที่ยวกันนะครับ
แบ่งแบ่งรอบเหมือนได้เจ็ดสิบที่ต้นหกสิบก็ถึงได้แบ่งที่ต้นหกสิบเราได้กระบาดอยู่ที่ไหน
ในนี้ถ้ายังไม่ได้ชมเดินชมนิทรรศการตรงไปด้านในนะคะ ด้านหลังอาคารเป็นทางออกไปชมห้องโบราณวัตถุค่ะ ชมเสร็จแล้วนั่งรถรางที่ด้านหลังอาคารค่ะ
เราก็จะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ ศรีเทพเป็นอาณาจักรเมือง ตั้งอยู่ตำบลศรีเทพอย่างที่ผมพูดมานะครับอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเมืองโบราณที่มีคูน้ำและคันดินรอบๆนะครับ ลักษณะเป็นเมืองแฝดนะครับ ประกอบด้วยเมืองในและเมืองนอก เนื้อที่ประมาณร้อย หนึ่งพันสามร้อยไร่นะครับตามสบายเมืองศรีเทพเกิดในก่อนก่อนยุคประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับ
ได้ที่ขายได้แต่ก็สามร้อยห้าสิบร้อยเดียวประมาณอีกร้อยหนึ่ง
ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูไปเรื่อยนะครับ ปางสีเทพ ปางฤาษี เขาคังนอกนะครับ ปางสองพี่น้อง เราไปดูชมกันมาแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆนะครับว่า ด้านในนี้มีปางอะไรที่สวยงามบ้างนะครับ ปางสีเทพเกิดเมื่อ พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะครับ ปลาย เกิดยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย เมืองสีเทพเป็นเมืองทวารวดีนะครับ อยู่ในยุคของขอมรุ่งเรืองอำนาจ ปางสีเทพ เป็นอายุยุอายุคล้ายๆ อายุราวๆเดียวกับเมืองปราสาทพนมรุ้ง นะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องเดินเข้าไป ดู กลุ่มโบราณวัตถุของเมืองสีเทพ อายุเก่าแก่ เมืองสีเทพอายุ ประมาณ สองพัน ปีที่ผ่านมา เมืองสีเทพชื่อเดิมชื่อเมือง ไพวดี นี้ผมก็พาพี่น้องเข้ามาอยู่ที่ ปางสีเทพนะครับ ปางสีเทพเป็นพุทธศาสนาที่มีเอกลักษณ์สถาปัตย์รูปแบบ ปราสาทใน ศิลปะเขมร ศิลปะขอมนะครับ ตั้งอยู่ทางด้านในแกน เดียวกับปางสองพี่น้องและปางเป็นปางขนาดใหญ่มีลักษณะทางสถาปัตย์เช่นเดียวกันนะครับ กับปางสองพี่น้องประกอบฐานศิลาแรงมีสี่มุมด้านนะครับ เป็นพระธาตุ และเครื่อง ก่อ ศิลาแรงนะครับ ก็เดิน ก็ตามผมเดินเข้าไปดูเลยนะครับ ว่า ปางสีเทพจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ หน้าผมนี้ก็คือปางสีเทพนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆปางสีเทพนะครับ ปาง อุทยานประวัติศรี อุทยานประวัติศาสตร์สีเทพก็เกิดประมาณ สองพัน ปี เมื่อที่อย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ ว่าทศวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ หรือยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับ เป็นศิลปะทางทวารวดี สมัยขอมรุ่งเรืองอำนาจนะครับ เพชรบูรณ์ไม่มีแค่น้ำหนาวและเขาค้อนะครับ ก็เพชรบูรณ์ยังมีอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ ที่ไว้สำหรับให้นักเที่ยวเที่ยวเที่ยวชมความสวยงามเมืองเก่าโบราณนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นสระน้ำโบราณนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินไปดูความสวยงามของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ โบราณสถาน โบราณสถานปางศรีเทพนะครับ เป็น ศาสนสถานในสมัยในศาสนาฮินดู ประสานสถานเป็นศิลปะเขมรส่วน ส่วนก่อสร้าง ฐานเป็นศิลปะเป็นศิลาแลงฉาบปูนตั้งอยู่ บนดินราบ ที่ รอบด้วยศิลาแลง เป็นฐานเหลี่ยมสูงนะครับ ด้านหน้าผมนี้ก็คือปางสีเทพนะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาดูปางสองพี่น้องนะครับ ปางสองพี่น้อง ก็จะมีปางสององค์นะครับที่อยู่ในฐานเดียวกัน ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหันหน้าไปยังเขา สมอรัฐที่ผมพาพี่น้องไปเที่ยว ชม กันมาแล้วนะครับของคลิปที่แล้ว นี่คือประตูทางเข้าปางสองพี่น้องนะครับ ที่มี ปางอยู่ด้วยกันสององค์ ในฐานเดียวกันนะครับ นี่คือ รูปที่แกะสลักด้วยมือนะครับ เป็น ศิลปะ สมัยทวารวดี ก็จะพาพี่น้องเดินเข้ามาด้านในปาง สองพี่น้ององค์ใหญ่นะครับ ต่อจากปางสองพี่น้องผมก็จะพา พี่น้องเดินมาดูชม ด้านหน้าของผมก็คือ เขาคางในนะครับ นี่คือกลุ่มโบราณสถานที่สำคัญในเมืองศรีเทพ เมืองศรีเทพเกิด เมืองศรีเทพเป็น มีอายุราวๆ สองพัน ปีที่อย่างที่ผมเล่ามาแล้ว มีความสวยงามมีเป็นแท่งศิลาแลง ปางทั้งสองพระองค์ ปางศรีเทพ ปางสองพี่น้อง จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก หันหน้าไปทางเขาสมอรัฐ อย่างที่ผมพาพี่น้องไปเที่ยวชมกันมาแล้วคลิปที่แล้ว ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องเดินมาดู เขาคางในนะครับ ซึ่งมี รูปเทวรักษ์แบกเสา ศิลาแลงอยู่ ซึ่งทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ที่นี่ก็บรรยากาศร่มเย็นดีนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆเขาคางใน ซึ่งมีเทวรูป ปั้นอยู่ ที่ฐานเขาคางใน เป็นท่าอิริยาบถต่างๆ เป็นศิลปะทวารวดียุค ของฮินดู ของศาสนาฮินดูนะครับ เดินออกจากเขา คังเนาะในแล้วก็ ผมก็จะพาพี่น้อง มาดู ด้านหน้าผมคือ พระธรรมจักร ที่นี่ก็ จะมีทั้งศาสนาฮินดูและ ศาสนาพุทธนะครับ ด้านหน้าผมนี่คือพระธรรมจักร หินทรายนะครับ สันนิษฐานว่าเมื่อก่อนไม่สามารถปั้นพระพุทธรูปได้จึงแกะสลักพระธรรมจักรขึ้นมาเพื่อ ไว้กราบไหว้บูชาแทนพระพุทธรูปนะครับ เขาคลังใน เป็น ศาสนสถาน ในศาสนาพุทธ สถูปประธานมีลักษณะเป็นสถาปัตย์แบบทวารวดี ผนังเป็นสี่เหลี่ยมขึงผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกออก ส่วนฐาน ทำเป็นฐานสูงประมาณ สิบสอง เมตร ก่อด้วยหินศิลาแลงสาบปูน มีลวดลาย ปูนปั้น และลาย คณิษฐาดับอยู่ เป็นรูป มีหัว เป็นรูปเทวลาย เทวะมีหัวเป็นคน ลิง สิงห์และ ควาย มีลักษณะท่าแบก หรือค้ำโบราณสถาน ด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นสูง ซึ่งยังเหลือร่องรอยปูนฉาบ มี รอยอิฐ สิ่งที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง ซึ่งอาจเป็นวิหารหรือ สถา สถาน วัตถุ ขนาดย่อม อยู่ทิศทางตะวันตกมีฐานที่ก่อสร้างทำเป็นอิฐเล็กอยู่ริมขอบด้านขนาด ลาน ด้านขนาดของลาน นอกจากนั้นยังเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดเล็ก ชื่อกลุ่มโบราณสถานเขาคางใน เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกัน เนื่องจากครั้งที่ยัง ไม่มีการ ขุด แต่งโบราณสถาน แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยเนินหินและต้นไม้จึงมีลักษณะคล้ายภูเขาคำว่าคลัง มีที่มาจากความเชื่อ สถานที่แห่งนี้เป็น ที่เก็บสิ่งของมีค่าหรือคลังอาวุธในสมัยโบราณคำว่า ใน หมายถึงตั้งอยู่ในเมือง นี่คือผังเมืองคร่าวๆของเมืองเก่าศรีเทพนะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ที่ตั้งอยู่อำตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ เพชรบูรณ์ไม่มีแค่เขาค้อและน้ำหนาว เพชรบูรณ์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย คลิปหน้าผมจะพาพี่ท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ก็ยืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ACHILL Channel ครับ